เพิ่ง
ไปเล่นขี้ต้มไม่ใช่มาเขา
รถใหญ่เหยียบเลย
มาดูหาหัวเราดู
เจ็ดเก้า
จะมันจะเอาค่ะ
เดี๋ยวมาให้กูไหม
มาดู
อะไร
สภาพไปแมน
โอ้ยแต่
สภาพใน
ร้อย
ขี้ต้ม
เด้อค่ะ
น้ำลมมันเป็นยังไงเหยียบขี้
มันจะฟูงามงาม
ไปดู
ต้มใส่มันเหยียบขี้ต้มใส่ไหม
พอเหยียบใช่มัน
จะหน่อย FC ซาแวนก็ว่ามีขี้ต้มกันยังงามคือเก่า
ขาวแดงๆนี่ รถยัง
รถฮุนได
รถใหญ่รถก็จะเขาแกงบอแมนคนใดรถวิโกนนะคะจะเขาแกงยัง
บ่รถฮุนไดมี
บอแมนรถวิโกนตัวคันเตี้ย
เออเถียงกันอยู่หันแหละอ่ะ
โอ้ยไอ้บุญโป้หายละ
รถฮุนไดคันที่บ้าแล้วมันมีที่มีเป้ผูกนี่ได้
สบายดีพี่น้องกินหมูกระทะพี่น้องมื้อนี้เจรัศมีเป็นคนเลี้ยง
เดี๋ยวบอกหยอก บอกพี่น้องเพิ่นเลี้ยง
แพทไทยเลี้ยง
พี่น้องจะคิดว่าผู้ใดพี่น้องที่ติดตามช่อง
ป้า
YouTube นั่นแหละ
กำลังคิดว่าเอื้อยเป็นคนเลี้ยง
บ่เอื้อยบ่ได้เลี้ยงเขาถามทีมงานมาแล้วว่า
พอก่อนพอก่อนพอก่อนทั้งรวมนั้นเป็นน้ำตก
มีพี่น้อง สบาย
กินหมูกระทะ
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
อ๋อกินแล้วขึ้นนี่แล้วอ่ะ
กินแล้วคืนนี้ แล้วก็
เขาตัดคลิปอยู่ทุกคนทางกล่องเอาผิดดู สบายดีพี่น้อง
เออ
ขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเพิ่นเลี้ยงทีมงานเฮาหรือว่าเลี้ยงหมูกระทะน้องๆในมื้อนี้เนาะจั่งใดก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆรวยๆขึ้นไปเด้อ
สิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
<laughs> นบเอามือเอา
สาธุ ให้ส่ำนี้ก็ให้ได้หลายกว่านี้
<laughs> ตลก ให้เลี้ยงแต่โดนแล้วแต่ว่ามื้อนั้นน่ะเลี้ยงหยังว่ากุ้งแต่มันบ่จุคน ใช่ไหมน้องๆเฮาก็คือไปกินน้ำส่วนหลายน่ะหมูกระทะน่ะบ่แม่นว่าเฮาส่วนหลายเฮาก็ซื้ออยู่แต่ส่วนน้อยส่วนหลายเอ้ยบ่แม่นส่วนน้อยเฮาซื้อแต่ว่าส่วนหลายคือมีพี่น้องที่ว่าเพิ่นเลี้ยงเฮาก็เลยซื้อให้น้องๆกิน นี่พี่น้องถามหาเวลากินแล้วเซาพรไปไสเนาะพี่น้องเขาไปคอมเมนต์หรือว่าเขาไปแชตถามเพิ่นเองเนาะว่าเพิ่นหายไปไสเนาะเพราะว่าทีมงานเฮาน่ะในช่อง YouTube ถามผู้ใดหายไปแหละเฮาสิบ่ให้คำตอบให้เพิ่นตอบเองเนาะทุกคน
หัวเลย
ก่อนเลยอยากหัว เอ้พี่น้องถามมาหลายบางคนก็อยากหาว่าเซาพรไปไสเพิ่นคือฮอดอะนะอยากไปถามเซาพรเอง น้องพรเจ้าอยู่น้ำเบาแม็กบ่
กะ
ปลาอันนี้ก็จะแซ่บอยู่นะขนาดตัดคลิปยังบ่ได้ตัดเลยนะจ๊ะ
มันเป็นน้ำตกแล้วทั้งรู้ <laughs> ย่อยสดๆอยู่
ได้สักเมนูหนึ่งน้ำตกแน่
เอาตักออกเด้
สงสัยพี่น้องเพิ่นสิเบิ่งคลิปเฮาเรื่อยๆเนาะเบิ่งแล้วก็เห็นทีมงานเฮาก็เริ่มท้องจ่อยท้องแวบเนี่ยมันก็
ตลกเลย บ่เพิ่น
โอนเงินมา
เพิ่นกัน
ฮะ
บ่รถอีแม่ละจมนะมานำทาง
เอ้า
แม่หมูกระทะเร็วๆเฮาบ่กล้ากินเฮาถาเจ้าอยู่คันพ่อกับแม่บ่กินแล้วเฮาบ่กล้ากิน บอกคือพี่น้องหยอกเราซื่อๆเด้ออย่าถือสาเด้อ
จะแคมได้ลูกนะนั่งกินหมูกระทะอยู่เฮือนพ่อกับแม่นะมาแต่เลี้ยงงัว
บัวเขาเอิ้นเฮ็ดอาหารถาพ่อแม่
โอ้
<laughs>
บ่คิดว่าสิฉลาดปานนี้
เฮ็ดอาหาร เฮ็ดอาหารตอนหับเพิ่นก็ดีใจอาหารก็แซ่บ
อืมอันนี้มันคืออะไรนะ
จะได้ยินอยู่ลูกสาวหลาจะว่านะ
เนี่ย
ถ้าว่าพ่อกับแม่น่ะไปหาอันเลี้ยงงัวลูกน่ะนั่งกินหมูกระทะ อีแปมันว่าอันนี้นะเฮาเฮ็ดอาหารถาพ่อกับแม่พ่อกับแม่มาเห็นลูกเฮ็ดอาหารถาเพิ่นก็ดีใจอีแป
อืม
จะซึ้งอยู่
บ่เข้าใจโยนะบ่ยังบ่เข้าใจ
อืม อืม
เข้าใจอยู่แม่
อีแม่
เข้าใจอยู่
อีแม่เราอึ้ง
ดีใจอยู่แม่
เราอึ้งพู้
ดีใจ
เจ้ามักอยู่แม่หมูกระทะ
บ่มักปานใด
เอาแล้ว
ผู้เฒ่าข่อยมัก
หลอดดีแลมอยากได้รูปนั้นหมด
พาไปโรงหมอติ
ไปหัวมา
มื้อนี้มีแต่ผู้เว้าตลก อีพ่อเรามักกินอยู่นะอีพ่อหมูกระทะ
บ่มีกุ้งซ้ำ
แต่ว่าหมูกระทะมื้อนี้มีซี้นหมูเนาะทุกคนแล้วก็มีเห็ดแล้วก็อันนี้สิเป็นปลาพี่ช้างลอย
ก็กำลังกำลังก่อน ลูกสาวหล่าข่อยลูกสาวหล่าข่อย
ปลาดอลลี่มันอยู่แบบ
เออลูกเพิ่นใหญ่เบิดแล้วเพิ่นไปสิงลูกเขา
ลูกสาวหล่าข่อยลูกสาวหล่าข่อย
ไปลงตลาด อีร้อยมันหายแล้วบาดพาไปดูๆกับเออลงตลาดแม่บิ๊กแก้มอีร้อยแม่บิ๊กโฮอีร้อย
เออ ลูกกก พอ บิดแก้มแล้วก็ลูกสาวเฒ่าลูก <laughs> ก็สิมีอันนี้ทุกคนนี่เป็นเห็ดเนาะแล้วก็สิเ
เด้มันบ่ได้ตอนเช้ามันก็ได้ตอนแลง
ป็น
อิหยังแม่
ปูอัดฮะ
ไม่ใช่
เอามาใส่นี่นะ
อิหยังวะ
เฮ็ดปวก
เอาไปให้เบิ่งด้วยไปใส่หมูกระทะเนาะ
งามอันนี้
โอ้ย
ลวกใส่หมูกระทะ
คือดอกงามแท้นี่นะ
เอามาใส่
ป๊ออีแม่คือหมานแท้
เราบอกอยู่เอาใส่แม่
ดอกงามอีหลี
เอาในต้นมะนาว เอาในใส่แม่ เอาในต้นมะนาว
อิหยัง เอาในใช้นะชิมบ่ย่านเฮาร้านไปเก็บบ่นี่นะ
บ่แบบว่าเฮ็ดเก็บเฮ็ดเนี่ยมันม่วน
ยังอัน
หมักปุ้ง
ได้
จำนี้
ซื้อให้กระป๋อม
ได้หนอด
สั่งดีไปอยู่
แซ่บดีมีประโยชน์
แซ่บดี
แซ่บดีบ่
ทำดี
เขาซื้ออั
เอ้า
เออแซ่บก็
นนั้นนะเด้แม่อ่านมาดูค่ะ
เด้ทะละอาก็คืออ่านอะไรฮะ
อ่านมาดูเขาซื้ออันนี้ก็โยเกิร์ตแล้วพี่มิว
แซ่บดีเอ้ยมีประโยชน์
มีอะไร
เขาบอกว่าอันมีแม่อยู่บ่อยู่เฮือนเอามาให้แม่เลี้ยงนะเขาว่าเขาก็เลยเอามาให้เจ้า
อื ม
แม่
แม่นบ่ว่าคำ
อย่างเขาพ่อแม่แม่
คือบ่เฮ็ดวัดแม่แต่ว่า
มาเด้อพี่น้องกินแต่ว่า
โอ้ยเห็นว่าแม่ตะวันเดี๋ยวมื้อนี้ก็ฉลองได้แม่มากินหมูกระทะ
ย้อนหลัง
เดี๋ยวลัง
บ่เพิ่นได้ยินอันโมเพิ่นว่าเด้เขาว่าวันแม่วันแม่หยังเด้อ
บ่วันแม่บ่ต้องบอกฮัก กินแล้วบ่แซ่ก็พอ
บ่วันแม่น่ะปกติน่ะเขาว่าพาแม่ไปห้านโทรศัพท์บ่หรือว่าพาไปห้านขายรถ
บ่หนังตลก
แล้วก็ให้แม่ซื้อให้
ตัดทิ้งสิอ๋อ
อะไรเนี่ย
เบิ่งหนังตลก
เบิ่งเลยไปแกเป็นพวกกันดอกงามมาบางหน่อยเหยียบหมุน
เริ่มเป็นตากินแล้ว
นี่มันสุก
ใส่ซะอันไม้ถู่อ้ายนะ
อันเราบนเลี้ยวก็บนเลี้ยว
ข้าว
ฮะ
ข้าวไม้ถู่มาให้แหน่
อะไรอ่ะ
อ่ะ
กับน้ำจิ้ม
สองคู่
จิ้มกล้วยกัดยาวลง
สองคู่ว่าซั่น แล้ว
คู่
<laughs> นี่เอามาให้แล้วว่าสองคู่
ปีกับสองกู้เลย
มันเป็นคู่เดียว
นั่นแหละวะ โอ้เปียกเก็บเฮ็ดมันม่วนน่ะมาเหยียบจนหมุนเบิด
ยังมา
อยู่ไปนะคะมีเก็บเพชรอันนี้
เบิ่งเนี่ยหมุนบ่เด็ดนะ
พาในเบิ่งบอก
พี่ยังเพิ่งบอกกัน โดดใส่โดด
แล้วทุกคนแต่ว่ายังบ่เห็นผู้หนึ่งเนาะมื้อนี้ซาแวนจักไปทางไหนมื้อนี้ไปเข้าห้องน้ำ
สุกไวอยู่บ่ตัว เอาถ้วยใส่ถ้วยเอ็นเลยจานมาเจอ
มาเด้อมากินนำกันทุกคนสุกแล้ว
แม่อยู่ อยู่แห้ง มาดูทุกคน
หอม ไม่ไร
กันดีไปอันดินอยู่กลางบ้าน
จังว่า เออยันประเด็นน้ำอยู่ใช่
บอยเยี่ยมมาติ้มบุญ
สุกละมาเด้อพี่น้อง
สุกแล้ว
กินปลา
อีแม่มาซิมมึงไหม
เนาะ ข้าวหวานกินแบบนี้
น้ำบ่อาบซิมได้อยู่บ่
ป้าไปไหม ป้า
แม่ลูกหิวมันบ่
เฮ็ดยังคือดอกง่ายแฮะ
แม่งู
เฮ็ดปวกแล้ว
ก็คือว่าเฮ็ดเข็มดอกน้อยเฮ็ดยังอัน
มาเด้อทุกคนกินหมูกระทะ
เป็นอันเฮ็ดปวกเขาปลูกเอาบ่แม่นบ่
เฮ็ดยังเนาะ
เห็ดปวกคุณ เฮ็ดคน
เฮ็ดปวกที่ว่าเขาเจ้าปลูกเอา
เห็ดปวกคนไปเราทำค่ะ
คือเอายังกิน
ข้าวหยำใส่ปากนั่นแหละ
เอาบ่วงขวัดเอาเลย
หยอกอีแม่ หยอกอีแม่เด้อพี่น้องอย่าถือสาไอ้แม่นี่เอากินปลานี่
อ้าว
มาได้เว้น หรือว่าอีแวนบ่ของ
สะแวนมาผัดบ่มีถ้วยบัดนี้เออบ่แม่นเนาะ
ไอ้แม่พักบกนี่แม่กินแล้วตาดีแม่
<laughs> เด้อันจาน
เบิ่
วิตามินหลาย
งตลกแล้วเห็นหลายแม่
เออ
อันนี้ซี้นหมูแม่กินแล้วบำรุง
ซุมื้อนี้อีพ่อกับอีแม่ทุกเพิ่นมีโทรศัพท์เบิ่ง YouTube แล้วทุกคน
เบิ่งหนังตลก
เป็นได้มี
ทุกคนวันแม่กับป้อนแม่ทุกคน
อืม
โต
มันก็ฮ้อนแต่ว่า
ก็เห็นกัน
หยอกอีแม่ซื่อๆทุกคน วันใดๆก็สำคัญเบิดล่ะพี่น้องคันอีแม่น่ะโดยเฉพาะวันที่เราอยากขอเงินนำเราแฮ่งสำคัญแม่อยากไปไสที่คันอยากขอเงินอยู่ในเรือนตลอด
แม่ถือมันนะ
วันแม่บ่ต้องบอกทางแม่กินแล้วบ่แซ่
ถ้าชูสิไปเลี้ยงบ่ใช่บ่
ฮะ
ชูสิเลี้ยงบ่ใช่บ่
บ่เลี้ยงดอก
เรียกมัน
ถ้าชูสิเลี้ยงงัวแล้วชูสิบ่ไป
อืม เจ้าเลี้ยงงัวแฮ่งสำคัญกับเจ้าก็สำคัญกับงัว
เออบ่วงทำอยู่บ่ ไอ้แปะมันดูบ่วงทำ
นอกจากสำคัญกับลูกแล้วก็สำคัญกับงัว งัวก็เปรียบเสมือนลูกนั่นแหละเจ้าไปเลี้ยงมันซุมื้อนั่นแหละ
โอ้ยเจ้าให้เขาอาบน้ำบ่ซะนะ
เป็นหยัง
บ่มีน้ำ
กินแต่ซี้นปลาจักแม่นปลาหยังพี่น้องแต่ว่าซื้อมัน ซุมื้อนี้น่ะปลาซี้นปลาน่ะซื้อมากินหมูกระทะแล้วแต่อิฐน่ะกินแต่หมูเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นกินปลาแล้วรู้สึกว่าปลามันแซ่บ
หลับปลาไปนะ
ได้เต็มเบิดได้กินเบิดปลา
นุ่มแฮงอะซี้นมันน่ะ
นุ่มบ่ซี้นปลา บ่ได้เอิ้นแม่กินแก้วมานำทุกคนเราก็บ่คิดว่าเราสิได้ไปมื้อนี้
บ่ ตอนแรกว่าสิอันมาลกหญ้าคือเก่าแต่ว่าเออตอนแรกว่าสิไปใส่เบ็ดแหน่แล้วก็บัดทีนี้มันเพลแล้วก็เลยบ่ได้เอามานำกิ่งแก้วน่ะอยากมานำ
ไปใส่เบ็ด ติดที่เรา
แวะแวะแวะอยากไปนำพ่อ
เออ ปลานะเฉพาะเขาไปเฮ็ดปลาลวกจิ้มมึงได้ว่าเราลวกนะมึงได้เกาะซี้นมันดีดมันได้เดียว งามเนาะ
ลบลบแว่น ซี้นปลาสิดีขึ้น
ลบจังได้ขนาดตอนนั้นยังลุยมาแหละ
โอ้หมูกระทะมื้อนี้บ่แม่นง่ายๆนะพี่น้องก่อนสิได้กินนะผู้ ทีมงานไปซื้อหมูกระทะผู้
ลุยน้ำลุยฝน ลุยขี้ตม
สาวร้อยน่ะเต็มอยู่ในหัว
มาเด้อทุกคนกินหมูกระทะ
มันเอิ้น
ของย่า
อยากงานกิน
ตาเบิ่ง
เขาเจ้าเหยียบน้ำขี้ตมใส่เนาะ
เฮ็ดอันนี้บ่เบื่อบ่วะ
บางคนก็ขับรถก็มีมารยาทบางคนก็บ่มีมารยาทก็
เขาปลูกเอาอีแม่ยันเบื่อ
เห็นรถจักรกายไปเขาเจ้าก็บ่ได้ผ่อนรถ แต่ว่าเฮาน่ะมีมารยาททุกคน
อ่ะสิอาบได้ไรสินะ
อีแม่น่ะยันเบื่อเฮ็ด
ขนาดเฮายังย้านเบื่อบ่เคยกิน
คือเรื่องหมาน้ำกอกก
อยู่ไทยนะเขาแกงสนามยานางค่ะใส่จูนะแว่นเนาะเห็ดโคน
อืม
แจ้งมาใช้โอ่งบ่อย่าพูดบ่
ลิ้นเหรอ ยังกิน
มันอยากคือกับเห็ดเข็มทองแหล้วเนาะ
เออตระกูลคล้ายๆกัน
แต่ว่าอยู่ทางพุ่นน่ะบางเทื่อเขาเจ้าพัดจาดบัดเดียวเขาเจ้าเอามากินเนาะแบบว่า เห็ดปลูกเอามันบ่เบื่อ
เขาเคยเฮ็ดแกงอยู่บ่เนาะอันนี้เห็ดเข็มทอง
อ้าวมันคือเพชรไว้นะกูเอาให้กูกิน
น้ำจิ้ม
จิ้ม
โอ้
อยากเบื่อบ่ได้กับเผ็ดๆเป็นอะไรบ่ฮู้กันหมอน่ะโคตรงามเลยเนาะ
อืม
บ่ได้เอิ้นไผมากินนำ
เออ
นี่ก็บ่อยู่
เล่าก่อน นี่แหละกกีดานะปองจกหำมันวางมา
ว่าบ่ตกหามมาก่อน
เป็นกกีดาอะไรก็เป็นกีดาหายนะกะก้าวกีดาหายนะบ้ากำเดียว
จักหน่อยจังไปเอิ้นเนาะคันไปเอิ้นมาตอนหมอว่าละหดตอน
บ่แบบว่าหม้อเฮาน่ะมันอันเดียวแล้วก็เตามันตัวหนึ่งเฮามันนึ่งข้าวต้องแบบกินไปเทื่อละทีมซะก่อน
กีดาหายนะกองลายหำใหญ่ว่ะ
แม่นว่าบ่เอิ้นได้กินไปเทื่อละทีม
บ่แม่นว่ากินอิ่มแล้วจั่งเอิ้นนะคันบ่เฮ็ดแนวนี้น่ะมัน
มาแล้วนั่งเด็กน้อยนะ
คือมื้อนั้นนะ
นางสากันเนาะ
โอ้บ่ได้กินซ้ำ เอาขีบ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 มาเด็กหน่อยอย่าเด็กหน่อยบ่ได้กิน
อ้าตัวเจียวมันจะแท้นะ
มันหยาดกัน เผ็ดหลาย
จนไอ้ ตายตาย
ถ้วยนี้ก็มีถ้วยนี้บ่มีถ้วยนี้คือหลายใช่ปะ
นี่เราไปครับ ครับ
มีวันกินตามมากินกินกิน
แห้งดิ
มันมีคันถ้วยของเขามีเฮาก็ตักกินในถ้วยเขาเพราะว่าถ้วยเฮามันบ่มีเด้เขาเอามาโฮมไว้
แม่นบ่ แม่นก็เอาด้วย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เอาขีบแต่หมอ
แน่น้องเพิ่นบ่คือน้องเฮา
มากินได้ไหม หนูหากินน้ำสวยคน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บสุดมื้อนี้บรรยากาศก็ดีฝนหาก็เซาตก
เอาน้ำมาใส่ด้วยค่ะ
นำเด้
น้ำมันมีไปให้
เต้นหลัง
สาวแวนกินให้
กินได้ไหม
บ่แม่นตอนละ20 บาทมัน
ตอนละ100 บาท
อุ้ยถืออันนี้
มื้ออื่นมีโปรแกรมไปไส
สิเบ็ด
ออกลา
ไปหาใส่เบ็ดเนาะ คันสิได้ไปเลยพี่น้องคันฝนตกก็บ่ได้ไปเนาะคัน ฝนบ่ตกคันบรรยากาศดีก็สิไปเนาะกับทีมงานน้องๆแล้วก็เอื้อยสแปรนำแล้วก็สิชวนลุงสายลาไปนำ
มันสิบ่คนนะบ่หอยเต็มกระสอบบ่
คนได้เด้อแต่ว่าบ่ให้เฮาแก่ <laughs> เอาหอย
บ่ค่อยสูบนี่
ใช่เขาดิ
อันเซอรี่ หอยเชอรี่น่ะเอาหม้อไปต้มอยู่พุ่นไคกว่า
ต้องเอาพริกอันนั้นบ่
เอ้า
บอกกันดอกกันดอกนี่นะมันอันนี้นะมันดันอยู่ในน้อย
คือเฮ็ดนั่นนี่แว่น ฮะ
เฮ็ดไปซื่อ
เฮ็ดแบบนี้ก็สุกบ่ อิ่มแล้วทุกคนกำลังสิเมื่อเนาะกะกินเพื่อลูกเพื่อเมียเรียบร้อยแล้ว
เหรียญทองแล้ว
แน่นท้องแล้ว แต่ว่าก็ซื้อซี้นหมูมาให้แม่กินแก้วทุกคนเพิ่นมักเฮ็ดส้มหมู
หมูมากินหมู
มักกินหมู
หมู
คำสุดท้าย
กินหมู เอาจะมักได้หมูมักกินปลา
มากินเลยก่อน สมมุตินะ
เดี๋ยวมันเป็นอีกรอบ หน้าจะเอามาให้กินเมื่อก่อนน่ะกินกับบักบี้ตอนที่ไปอันชิดเบ็ด
เออ
ก็ส้มหมู
เอาหมูเฮาเห็นอะไรมั้ง
อืม
เขาเห็นเป็นเยอะ
แซ่บได้มันหลายๆ
ได้หลายกว่า <laughs> เราเห็นบ่
อืม ต้มนางมันแล้วก็มาซอย เฮ็ด อ่ะทุกคนบัดนี้เมื่อแล้วจังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับผู้ที่ว่าเลี้ยงเนาะแล้วก็ขอบคุณเอื้อยหลายๆเนาะขอบใจหลายๆกับทีมงานนำที่ว่าไปซื้อมาเฮ็ดให้กิน จนอิ่มหนำสำราญ
ไปอิ่มแล้วก็เมื่อไปไปไป
อิ่มแล้วทุกคน
เขาไหลเมื่อแล้วเขายันเฮาลงไปกินอีกยันท้องแวบเลยไปญาติเขากินอีก
จำเพื่อนมือ
กระซาวนี่กินไล่ขนาดทุกคนโดยเฉพาะแม่นเฮา
เมื่อบัดนี้
ตัวน้อยๆเท่านี้กินไล่ขนาด
นี่คือนัดกันเลยเนาะสุดดำเบิด
ทีมงานเด้
เสื้อผ้านะก็ต่างกันเป็นสีดำเบิดต้องมีแต่สีดำเขาก็รู้จักกับตัวเองมักสีดำ
บ๊ายบาย
ก็ให้เจ้าภาพจงเจริญคิดเงินให้ได้เงิน
ยาร้อยจะตกยังไง